สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับเบสอีกแล้วนะคะ คลิปนี้ค่ะ สิ่งของชิ้นแรกที่มาจากญี่ปุ่นที่เบสอยากจะมารีวิวนะคะ ก็จะเป็น นี่ค่ะกรรไกรค่ะทุกคนกรรไกรเนี่ยเป็นอุปกรณ์ที่เบสรู้สึกว่ามันค่อนข้างจะจำเป็นมากๆเลยสำหรับเบสนะคะ ไม่ว่าเบสจะแกะนู่นแกะนี่อะไรใช้กรรไกรหมดเลย และกรรไกรที่เบสใช้ประจำเนี่ยอย่างตัวนี้เนี่ยที่เป็นรูปคิตตี้อ่ะมันก็ดูแบบเบื่อแล้วว่ามันดูเก่าแล้วนะคะเบสก็เลยอยากได้กรรไกรที่มันดูแบบ หลากหลายบ้างเป็นลายอื่นบ้างนะคะ จริงๆอ่ะมันแอบมีลายอื่นอีกนะนอกจาก2ลายนี้นะแต่เบสซื้อมาแค่2อันนี้นะคะ ก็อันนี้เนี่ยจะเป็นลาย My Melody กับ Cinnamon นะคะ2อันน่ารักมากเลย ราคานะคะที่เบสได้มาเนี่ยคือ990 เยนค่ะ เป็น2อันนี้นะ น่ารักมากขอเริ่มจากชินามอนก่อนละกันนะคะ ดูแบบคิ้วมากเลยอ่ะ แกะดูกัน เขาก็จะแบบแรปมาให้ด้วยนะคะ แพ็กเกจมาในสีฟ้า สีฟ้าแบบนี้แล้วก็จะมีตารางเห็นปะ มีตารางแบบนี้น่ารักมากมีชินามอนอยู่ตรงนี้ด้วยนะคะแล้วก็เขาก็จะเขียนไว้ว่าเป็นชินามอรัลนะคะก็คือเป็นตัวของเขาเลยเนาะแล้วก็ด้านหลังค่ะมีราคาติดไว้ตรงนี้นะ990 เยนค่ะน่ารักมากเลย มาแกะดูกันค่ะ อันนี้เนี่ยในไทยมีขายไหมอาจจะมีนะแต่ว่าเบสก็ไม่แน่ใจว่าราคาเขาอยู่ที่เท่าไหร่นะคะเบสอยากจะไปเก็บพวกคุโรมิมาเพิ่มอะพวกกรรไกรลายอื่นมาเพิ่มมากๆเลยนะ นี่ทุกคนออกมา ดูคมมากเลยอะอัน Hello Kitty เนี่ยตรงนี้มันจะเป็นสีแบบเงินนะคะแต่ว่าพอเป็นชินามอนเนี่ยตรงนี้มันจะเป็นสีแบบเห็นปะดำๆหน่อยนะคะ นี่พอกลับด้านก็จะเห็นแบบนี้นะมีน้องหมีอยู่ตรงนี้แล้วก็จะเป็นเหมือนหัวชินามอนด้วยทุกคนน่ารักไหมน่ารักเนอะแล้วก็แอบมีหัวใจให้ตรงนี้ด้วยนะคะก็มีลายชินามอนตรงนี้ น่าใช้งานมากเลยค่ะทุกคนแล้วเบสว่ามันต้องคมมากๆแน่เลยลองตัดตัวนี้ดู ชับชับโอ้ยดีมากเลยนะคะกรรไกรตัวนี้เบสชอบมากเพราะว่ามันเป็นแทบจะเป็นอันเดียวเลยในบ้านนะคะแบบไอตัวเนี้ยถ้าจะเป็นอันเดียวเลยในบ้านที่ตัดผมของเบสออกอันอื่นมันตัดไม่ออกนะที่เราต้องการจะเล็มผมมาแล้วก็ใช้กรรไกรตัวนี้นะคะ ต่อไปเป็นไมเมกันบ้างค่ะทุกคนไมเมเนี่ยก็จะมีความแบบสวยหวานนะคะแพคเกจจิ้งเขาก็เหมือนกันมีความเป็นตารางแบบนี้เนี่ยแหละเป็นลายสกอตนะคะ ก็จะมีเจ้าไมเมน้อยอยู่ตรงนี้ด้วยข้างล่างนะคะ สวยจังแล้วก็ด้านหลัง นี่เดี๋ยวแกะดูกันนะ ออกมาค่ะทุกคนก็จะเหมือนกับชินามอนเลยนะคะ ตรงปลายกรรไกรเนี่ยจะมีความเป็นสีแบบดำๆคล้ำๆนะคะ โทน dark หน่อยเนาะ แล้วก็พอพลิกออกมาเนี่ยเขาก็จะเป็นรูปหัวของเจ้า My Melody นะคะ มีโบติดอยู่ตรงนี้ด้วย น่ารักไหม น่ารักโคตรๆเลยอะ่ะ แล้วก็เนี่ยมี My May อยู่ตรงนี้ แล้วก็มีหัวใจนะคะ นี่เบสก็เก็บได้ทั้งหมด 3 ตัวแล้วนะคะสำหรับกรรไกรที่เป็นหัวแบบนี้ น่ารักไหมมีชินามอน มีไมเมแล้วก็คิตตี้อันเก่าด้วยนะคะ จริงๆก็อยากจะเก็บตัวอื่นเพิ่มเหมือนกัน เดี๋ยวค่อยว่ากัน เดี๋ยวค่อยไปดูเพิ่มกันในไทยเอานะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะเบสไม่แน่ใจว่าตัวนี้มีขายในไทยไหมนะ แต่ว่าถ้าใครแบบมี plan จะไปญี่ปุ่นตัวนี้ก็ 990 เยนเท่านั้นนะคะ ราคาคือถูกมากนะคะ ยิ่ง rate เงินตอนนี้เนี่ย ถูกสุดๆเลยนะคะ อยู่ประมาณ 200 กว่าบาทเองเท่านั้นเนาะ ก็สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวเบสขอตัวลาไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย